สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มีรองเท้าวิ่งนะครับมา unboxing กันนะครับ เป็นแบรนด์ HOKA รุ่น Clifton 9 นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีใหม่ นะครับผม เรามาดูกัน และนี่ก็คือรองเท้า HOKA รุ่น Clifton 9 นะครับผมเป็นรองเท้าวิ่งสาย Daily Trainer ตัวยอดฮิตประจำแบรนด์ของ HOKA นะครับซึ่งสีที่ผมถือในมือนี้เป็นสีที่เพิ่งอัปเดตออกมาใหม่นะครับไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้เองนะครับผม ตอนนี้เราก็มาดูรายละเอียดของตัวรองเท้ากันเลยนะครับเริ่มจากหน้าผ้านะครับหน้าผ้าเป็น jacquard knit นะครับสีน้ำเงินเข้มหรือสีกรมก็ได้นะครับผม มีตาโลโก้ HOKA นะครับเป็นเฟล็กสีแดงตัดน้ำเงิน ด้านหลัง ตรงนี้เป็นแถบสะท้อนแสงนะครับ ตรงนี้เป็น heel pull tab มี คาดสีเหลืองตัดกันสวยงามมากครับผมมาดูฝั่งนี้โลโก้ HOKA Fly สีน้ำเงิน ตัดสีเหลืองลิ้นรองเท้าสีแดงนะครับผม จะมีความหนาอยู่ครับแต่ว่าไม่หนามาก นะครับผม สีแดง สีเดียวกับเชือกเลยนะครับส่วนต่อไป midsole นะครับเป็น CM EVA นะครับผม เท่าที่กดดูนี่ มีความนุ่มนะครับแต่ว่านุ่มไม่มากออกมาทางแน่น นะครับ ตัวพื้นนี่ลืมบอกไปครับว่ามันจะไม่ใช่สีขาวนะครับออกเป็นสีแบบขาวอมฟ้า สวยดีนะครับ มาดูที่พื้นก็จะมีแผ่นยางนะครับติดอยู่ที่ส่วนที่ มีการเสียดสีกับพื้นบ่อยๆนะครับเพื่อเพิ่มความทนทานให้กับพื้นรองเท้านั่นเองนะครับ กดดูแล้วนะครับ มีความ แข็งอยู่พอสมควรนะครับผมน่าจะ ไม่สึกง่ายๆนะครับ ซึ่งคู่สีทั้งหมดนะครับของรองเท้าคู่นี้นะครับมันทำให้ผมนึกถึง ซูเปอร์แมนครับผม
Wow!
มันเหมือนสีของซูเปอร์แมนครับชุดของซูเปอร์แมนจะเป็นสีน้ำเงินนะครับผมแล้วก็มี สีแดงสีเหลืองอยู่ที่โลโก้นะครับ ผมว่าใช่อ่ะผมว่าเหมือนชุดของซูเปอร์แมนมากเลย ก็คร่าวๆนะครับผมสำหรับ HOKA Clifton 9 สีใหม่นี้นะครับผมถ้ามีโอกาส นะครับได้เอาไปใส่วิ่งแล้วก็จะมาเล่าสู่กันฟังในมุมมองของผมอีกทีนะครับว่า ผมเนี่ย ผู้ชายหุ่นหมีน้ำหนัก100 กว่าโลเนี่ยเมื่อใส่ HOKA Clifton 9 นะครับผม จะมีความรู้สึกมี feeling ยังไงนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับถ้ามีโอกาสได้ใส่ไปวิ่งสำหรับวันนี้ก็ ขอจบ คลิป Unboxing เพียงเท่านี้นะครับ